สวัสดีครับ งานชิ้นนี้เป็นงานนำเสนอรายวิชาปฏิบัติการเคมี เรื่องพลังงานและการเกิดปฏิกิริยา จัดทำโดย นายกิติพัฒน์ ปาวะภูชโก นางสาววันธนา ขจรเดช นางสาวชนนิกานต์ สุโคสมิท นางสาวทิติยา ช่างสาร พลังงานกับการดำเนินไปของปฏิกิริยาเคมี การเกิดปฏิกิริยาเคมีจะมีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เนื่องจากมีการสลายและสร้างพันธะระหว่างอะตอมของสารในระบบ จากรูปที่เห็นอธิบายได้ว่าสารตั้งต้นมีพลังงาน E1 เมื่อโมเลกุลของสารตั้งต้นชนกันมีพลังงานเป็น E2 หลังจากนั้นจะเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งมีพลังงานเป็น E3 ผลต่างระหว่างพลังงาน E2 กับ E1 คือพลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยา EA เนื่องจากผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมีพลังงานเท่ากับ E3 ซึ่งมีค่าน้อยกว่า E1 ระบบจึงคายพลังงานออกมามีค่าเท่ากับ E3 ลบ E1 เท่ากับลบ dE ปฏิกิริยานี้จึงเป็นปฏิกิริยาคาย กราฟในรูปอธิบายได้ว่าสารตั้งต้นมีพลังงาน E1 พลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยาเท่ากับ EA และผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมีพลังงาน E3 เนื่องจากในปฏิกิริยานี้ E3 มีค่าสูงกว่า E1 ระบบจึงดูดพลังงานเข้าไป มีค่าเท่ากับ E3 ลบ E1 เท่ากับบวก dE ปฏิกิริยานี้จึงเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน จากคำอธิบายที่กล่าวมาแล้วช่วยให้สรุปได้ว่า ปฏิกิริยาเคมีใดๆที่เป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน ผลิตภัณฑ์จะมีพลังงานต่ำกว่าสารตั้งต้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน ผลิตภัณฑ์พลังงานสูงกว่าสารตั้งต้น เทอร์โมไดนามิกส์ หมายถึงวิทยาศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของความร้อนและกฎต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงพลังงาน เช่น การเปลี่ยนพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกลหรือพลังงานไฟฟ้า เป็นต้น สำหรับระบบทางเคมี การเปลี่ยนแปลงหรือปฏิกิริยาเคมีมักเกิดขึ้นที่ความดันคงที่ ดังนั้นในการเปลี่ยนแปลงพลังงานของระบบทางเคมีจึงมีการกำหนดฟังก์ชันที่เรียกว่าเอนทาลปี การเปลี่ยนแปลงเอนทาลปีจึงมีความหมายถึงการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อความดันคงที่ ซึ่งถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการละลายจะเรียกว่า เอนทาลปีออฟโซลูชัน หรือถ้าเกี่ยวข้องกับพลังงานการสะเทินของกรดกับเบส ก็เรียกว่าเอนทาลปีนิวทรัลไลเซชัน เป็นต้น ปริมาณความร้อนที่เกิดขึ้นหรือถูกใช้ไปในปฏิกิริยาหนึ่งๆนั้น อาจหาได้ด้วยวิธีแคลอริมิเตอร์ คือทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นในแคลอริมิเตอร์ วัดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและคำนวณหาปริมาณความร้อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ งานชิ้นนี้เป็นงานนำเสนอรายวิชาปฏิบัติการเคมี เรื่องพลังงานและการเกิดปฏิกิริยา จัดทำโดย นายกิติพัฒน์ ปาวะภูชโก นางสาววันธนา ขจรเดช นางสาวชนนิการ สุโคสมิท นางสาวทิติยา ช่างสาร พลังงานกับการดำเนินไปของปฏิกิริยาเคมี การเกิดปฏิกิริยาเคมีจะมีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เนื่องจากมีการสลายและสร้างพันธะระหว่างอะตอมของสารในระบบ จากรูปที่เห็นอธิบายได้ว่าสารตั้งต้นมีพลังงาน E1 เมื่อโมเลกุลของสารตั้งต้นชนกันมีพลังงานเป็น E2 หลังจากนั้นจะเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งมีพลังงานเป็น E3 ผลต่างระหว่างพลังงาน E2 กับ E1 คือพลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยา EA เนื่องจากผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมีพลังงานเท่ากับ E3 ซึ่งมีค่าน้อยกว่า E1 ระบบจึงคายพลังงานออกมามีค่าเท่ากับ E3 ลบ E1 เท่ากับลบ dE ปฏิกิริยานี้จึงเป็นปฏิกิริยาคาย กราฟในรูปอธิบายได้ว่าสารตั้งต้นมีพลังงาน E1 พลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยาเท่ากับ EA และผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมีพลังงาน E3 เนื่องจากในปฏิกิริยานี้ E3 มีค่าสูงกว่า E1 ระบบจึงดูดพลังงานเข้าไป มีค่าเท่ากับ E3 ลบ E1 เท่ากับบวก dE ปฏิกิริยานี้จึงเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน จากคำอธิบายที่กล่าวมาแล้ว ช่วยให้สรุปได้ว่า ปฏิกิริยาเคมีใด ๆ ที่เป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน ผลิตภัณฑ์จะมีพลังงานต่ำกว่าสารตั้งต้น ในทางตรงกันข้าม ถ้าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน ผลิตภัณฑ์พลังงานสูงกว่าสารตั้งต้น เทอร์โมไดนามิกส์ หมายถึงวิทยาศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของความร้อนและกฎต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงพลังงาน เช่น การเปลี่ยนพลังงานความร้อนเป็นพลังงานกลหรือพลังงานไฟฟ้า เป็นต้น สำหรับระบบทางเคมี การเปลี่ยนแปลงหรือปฏิกิริยาเคมีมักเกิดขึ้นที่ความดันคงที่ ดังนั้นในการเปลี่ยนแปลงพลังงานของระบบทางเคมี จึงมีการกำหนดฟังก์ชันที่เรียกว่าเอนทาลปี การเปลี่ยนแปลงเอนทาลปีจึงมีความหมายถึงการเปลี่ยนแปลงพลังงานความร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อความดันคงที่ ซึ่งถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการละลายจะเรียกว่า เอนทาลปีออฟโซลูชัน หรือถ้าเกี่ยวข้องกับพลังงานการสะเทินของกรดกับเบส ก็เรียกว่าเอนทาลปีนิวทรัลไลเซชัน เป็นต้น ปริมาณความร้อนที่เกิดขึ้นหรือถูกใช้ไปในปฏิกิริยาหนึ่งๆ นั้น อาจหาได้ด้วยวิธีแคลอริมิเตอร์ คือทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นในแคลอริมิเตอร์ วัดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและคำนวณหาปริมาณความร้อน ขอบคุณครับ